สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่2ธันวาคม 2564 มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะพี่น้องจ๋าเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่1กันก่อนนะคะ วันที่1ผลที่ออกเนาะ369นะคะ369น้องหวึงมี96นะคะพี่น้องจ๋าเข้าที่ตัวกลับเนาะส่วน3ตัวนะคะเข้าโต๊ดนะคะพี่น้องจ๋าเข้าโต๊ดเนาะ เข้าโต๊ดนะคะส่วนล่าง54ก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนพิเศษบนออก070นะคะ70เข้าตรงๆนะคะพี่น้องจ๋า เกือบโต๊ดแล้วเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็น070เราก็ยังจะได้นะคะ ถ้าตรงนี้เป็น0เราก็จะได้โต๊ดเนาะ แต่ว่าก็เข้าไปนะคะพี่น้องจ๋าเข้า2ตัวนะคะส่วนล่าง55ก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าส่วนปกติเนาะ712 12น้องหึงก็ไม่มีมีแต่16นะคะส่วนล่าง4554มา2เด้งเลยนะนี่VIP นะคะออก891แล้วก็71นะคะ91มาตัวที่น้องหวึงกลับหัวไว้ให้นะคะพี่น้องจ๋าก็เข้าไปเนาะส่วนล่าง71นะคะน้องหวึงก็มี81นะก็หลุดไปเนาะ แต่ว่าตัวนี้เกือบแตก3ตัวอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋าดู วันนี้มาทั้ง3คู่เลยเนาะ อันนี้ถ้าเป็น ตรงนี้เป็น9เนาะ ตรงนี้เป็น9เรายังจะได้ตูดนะคะ เกือบทั้ง3คู่เลยนะคะวันนี้ สรุปแล้ววันนี้ก็เข้าไป3นอยนะคะ3คู่นะคะเกือบแตก4นอยนะคะ สำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋ายังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่2ด้วยนะคะ มาดูกันของวันที่2สำหรับของวันที่2นะคะพี่น้องจ๋ามาดูชุดเน้นเนาะ ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ น้องผึ่งเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ สำหรับตัวเน้นของวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าไปไวหน่อยนะคะ น้องหวึงก็เริ่มจะง่วงแล้วดึกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋ามา ตัวเน้นก็จะมี 40 24 85 นะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ 56 เป็นหัวเป็น 59 ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงจะเขียนไว้ให้เนาะ มา ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 81 64 นะคะ 98 แล้วก็ 74 นะคะ พี่น้องจ๋า 74 ด้วยนะคะ สำหรับ 3 ตัวเนาะ 3 ตัวก็จะมี 624 385 956 ถ้ามีตัวที่ชอบก็สามารถตามได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋าสามารถเลื่อนผ่านได้เด้อพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมกลับหัวกลับหางเนาะเดี๋ยวน้องหมูจะเขียนไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลืมกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็จดได้แคปได้นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ